สวัสดีครับผมนายมานพ กลิ่นทอง 63711675 ครับวันนี้จะมาอธิบายเรื่อง facade ครับ facade มีความหมายว่าองค์ประกอบ ด้านหน้าของอาคาร หรือรูปด้านของอาคารที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เปลือกอาคารหรือ facade นั่นเองครับ ซึ่งคอยทำหน้าที่ในการป้องกันอาคารจากสภาพแวดล้อมภายนอก ช่วยรักษาความสมดุลระหว่างพื้นที่ภายนอกและพื้นที่ภายในอาคารครับ อีกทั้งยังสามารถช่วยสร้างอัตลักษณ์ เฉพาะตัวที่มีความสวยงามให้กับอาคารนั้นๆครับ facade กับการใช้งานในแต่ละอาคารแต่ละประเภทครับ สถาปัตยกรรมที่เน้นการใช้งานเชิงฟังก์ชันมากๆ จะมีความเป็นทางการเช่น อาคารสำนักงาน อาคารทางศาสนา อาคารส่วนหรืออาคารราชการส่วนใหญ่ครับ จะเป็นรูปแบบของ facade ที่มีออกแบบเรียบง่าย ด้วย pattern การออกแบบที่ไม่ซับซ้อนมาก และในขณะเดียวกันสถาปัตยกรรมที่เน้นการใช้งานเชิงพาณิชย์ในรูปแบบสาธารณะ เช่น ร้านค้า โรงแรม ศูนย์อาหาร สนามกีฬาใหญ่ หรืออาคารสูงระฟ้า รูปแบบของหน้าตาของ facade ก็จะมี ตั้งแต่ระดับเรียบง่ายไปถึง เรียบง่ายกลางๆ และไปถึงระดับที่หวือหวานะครับ ซึ่งเป็นการสร้างสัญลักษณ์ให้กับอาคารในรูปแบบ Ionic Building ครับ เพื่อดึงดูด ความสนใจจากผู้ชม ซึ่งจะมี pattern รายละเอียดการออกแบบที่ลูกเล่นหลากหลาย ค่อนข้างซับซ้อน เพราะ ต้องมีเรื่องฟอร์ม โครงสร้างอาคารเข้ามาเกี่ยวข้อง และต้องคำนึงถึงงานระบบต่างๆ ครับ เช่นงาน ออกแบบแสง งานระบบการให้น้ำของส่วนแนวตั้ง หรืองานระบบ facade สำหรับอาคารสูงครับ แล้วสำหรับสถาปัตยกรรมที่พักอาศัย เช่น บ้าน ทาวน์เฮาส์ หรือคอนโดมิเนียม ส่วนใหญ่จะเน้นรูปร่างของตั้งแต่เรียบง่ายไปถึงง่ายครับ เรียบง่ายไปถึงระดับกลางๆครับ แต่ไม่หวือหวามากนัก เพราะต้องคำนึงถึงการใช้งานและ การสะดวกสบายต่อการดูแลครับ คุณประโยชน์ของ facade ที่มีต่องานสถาปัตยกรรมครับ ช่วยในการประหยัดพลังงานภายในอาคารมากขึ้น ทำหน้าที่การควบคุมการไหลเวียนของอากาศภายในอาคารให้สมดุลครับ ช่วยลดความร้อนแล้วก็ฝุ่นที่เข้ามาโดยอาคารโดยตรงครับ ช่วยการควบคุมแสงสว่างภายนอกที่เข้ามาสู่ อาคารภายในครับ ช่วยในการไหลเวียนของอากาศที่มีความสมดุล ช่วยทางด้านรูปทรงให้กับงานสถาปัตยกรรม ซึ่งมีความสร้างสัญลักษณ์เฉพาะตัวให้กับความสวยงามของอาคารครับ ประเภทของ facade ครับและวัสดุที่นิยมใช้ในการตกแต่ง ประเภทที่ 1 คือ Double Screen Facade ครับหรือผนัง2ชั้นในการกุหรือหุ้ม facade ภายนอกอีกชั้นให้กับอาคารโดยเว้นระยะห่างออกจากผนังเล็กน้อย ซึ่งมีรูปแบบที่หลากหลายขึ้นอยู่กับการ ออกแบบของวัสดุที่นำมาใช้ แต่สถานทั่วไปคือเป็นผนังทึบสลับกับโปร่งทำให้อากาศทำให้ประโยชน์ในการกรองแสงแดดลดอุณหภูมิสร้างความเป็นส่วนตัวครับ Double Screen Sheet Facade ประกอบไปด้วยโครงสร้างที่เป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมในการใช้ยึดวัสดุที่นำมาติดตั้งอีกชั้นหนึ่งครับ เช่นอิฐแรงไม้บล็อก ตะแกรงเหล็กแผ่นอลูมิเนียมครับ ระแนงอลูมิเนียมกระจกและแผ่นอะคริลิกครับ ประเภทที่ 2 คือ Building Form Facade ประเภทนี้ถูกออกแบบให้เป็นผนัง เป็นทั้งผนังและการออกแบบเปลือกอาคาร ในองค์ประกอบเดียวกับที่มีลักษณะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารอย่างชัดเจนครับ ซึ่งรูปแบบของ facade ประเภทนี้จะเน้นการ เป็นรูปทรงของอาคารแบบเพียวๆ โดยเน้นองค์ประกอบที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับระนาบผนังอาคารครับ เช่น ช่องเปิดกันสาด หรือระเบียงครับ Building Form Facade ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุที่กลมกลืนไปกับ ตัวอาคารครับ และ มีความสมดุลเป็นอันหนึ่งอันเดียวครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมศึกษาคือ Green Roof Work ครับ คือหลังคาเขียว คือหลังคาที่คือของอาคารที่ปิดทับบางส่วนหรือทั้งหมดด้วยพืชพันธุ์และดิน หรือเครื่องปลูกอย่างอื่นบนชั้นแผ่นกันน้ำ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอาคารที่ทาด้วยสีเขียวครับ หรือวัสดุมุงสีเขียวใดๆ หลังคาเขียวอาจจะรวม ส่วนประกอบอื่น เช่น แผ่นกันราก ระบบรางระบายน้ำ และระบบรดน้ำต้นไม้ครับ Green Roof แยกออกเป็นสองแง่คือ Green Roof ในแง่ของเทคโนโลยีอาคาร อาคารที่เป็นสีเขียวจากการมีพืชพันธุ์ปกคลุมอยู่ข้างบน ไม่ว่าจะเป็น พืชพันธุ์คลุมดิน ไม้เลื้อยหรือขนาดใดใดก็ตาม ซึ่งจะเน้นการลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมโดยตรง นอกเหนือไปจากการสร้างสภาวะสบายและลดการใช้พลังงานของอาคารครับ 2. Green Roof ในแง่การออกแบบทางสถาปัตยกรรมที่เพื่อความประหยัดพลังงาน เน้นวัสดุก่อสร้างเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ลดอุณหภูมิ ลดการใช้พลังงานและ สภาวะ น่าสบายครับ ในการออกแบบสถาปัตยกรรมสีเขียว เช่น แผงโซลาร์เซลล์เป็นต้น สามารถแบ่งย่อยๆอีก 2 แบบคือ Intensive Green Roof ครับ คือหลังคาใช้สอยที่มีประโยชน์การใช้สอย คือ สามารถปลูกต้นไม้ทั้งชนิดเล็กหรือใหญ่ได้จริงๆครับ และทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เป็นสวนหลังคาหรือพื้นที่นันทนาการของอาคารครับ จึง จำเป็นต้องมีที่ดินที่เป็นหนามาก อยู่ที่ราวๆ30 เซนขึ้นไปครับ หรือต้องการการดูแลรักษาหรือและรวมถึงการมีค่าใช้จ่ายที่สูงครับ แล้วก็ Intensive Green Roof ครับ หลังคาที่ใช้สอยไม่ได้ครับ คือเป็นหลังคาสีเขียวที่เน้นประโยชน์ด้าน สิ่งแวดล้อม เป็นหลังคาที่มีความหนาของดินเพียง 1-5 นิ้วครับ ใช้พืชพันธุ์ขนาดเล็ก เช่นหญ้าหรือคลุมดินที่ไม่โต และไม่ต้องการดินมากนักครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องคำนึงถึงการสร้าง Green Roof ครับ คือน้ำหนักต้องมีโครงสร้างรับน้ำหนักได้อย่างน้อย 1-2 ตันครับ การระบายน้ำต้องมีการระบายน้ำที่ดี แล้วก็ 3 คือระบบการซึมพื้นที่การครบถ้วน ซึ่งการในคอนกรีตอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องมีการเตรียมการซึมตั้งแต่การก่อสร้างอาคารที่ดีครับ ความเหมาะสมของสวนบนหลังคาสูงๆมักมีลมและ จะกำจัดชนิดของพืชพันธุ์ที่ใช้ได้ครับ อันนี้คือการแบ่งชั้นของ Green Roof ครับ ชั้นที่ 1ใช้สำหรับปลูกวัสดุอันนิยมคลุมดินที่ ใช้ดินคลุมครับ 2 ส่วนใหญ่นิยมเป็นแผ่นใยสังเคราะห์สำหรับงานดินครับ 3 ใช้ตะแกรงพลาสติกและระบายน้ำครับ 4 เป็นชั้นของ แผ่นวัสดุกันน้ำกันความชื้นครับ 5 คือชั้นของโครงสร้างของหลังคาครับ ข้อดีของ green roof นะครับ ลดความร้อนหลังคาเขียวช่วยควบคุมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิภายในอาคารครับ ลดเสียงรบกวนปัญหามลพิษทางเสียง ครับในเมืองที่มีความหนาแน่นสูง ช่วยการสร้างหลังคาเขียวครับ นอกจากช่วยการจัด น้ำฝนแล้วพืช คุมยังลดการรบกวนเสียงรบกวนให้กับอาคารครับ กรองฝุ่นที่จะตกมาสู่ตัวอาคารพืชพันธุ์หลังคาเขียวจะช่วย เพิ่มออกซิเจนและลดคาร์บอนไดออกไซด์ครับให้กับตัวอาคารครับ การดูแลรักษานะครับ เนื่องจากมีข้อจำกัดในด้านโครงสร้างที่ดินในการใช้ทำ green roof มักจะมีปริมาณและความลึกน้อย ดังนั้นต้องการปรับปรุงดินสภาพที่เหมาะสมครับ ส่วนการตัดแต่งพืชพันธุ์อาจจะไม่ต้องทำบ่อยนัก เพราะพืชพันธุ์ที่เลือกในการใช้หลังคามักจะเป็นการเติบโตแนวราบหรือเอียงตามหลักองศาหลังคาครับความเหมาะสมในการทำ green roof ครับในประเทศไทยนั้นอาจจะรวมถึงเรื่องความพูดถึงความยุ่งยากพอสมควรครับ เพราะประเทศไทยเป็นเขตมรสุมความร้อนสูงฝนตกหนัก เพราะฉะนั้นบ้านที่เหมาะสมในการทำ พวก green roof จะเป็นพวกตึกแถวหรือดาดฟ้าของอาคารต่างๆครับ และการตกแต่งเป็นสวนกระถางหรือการใช้ เป็นพวกไม้เลื้อยอาจจะดีกว่าครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ